ต้องรู้ในหนึ่งนาทีสำคัญมากรีบเซฟไว้โลดจ้ะหนึ่ง什么时候什么时候เมื่อไหร่จำให้ได้เด้อคำนี้สำคัญแฮงนักเรียนจำบ่ได้จากเทีย什么时候什么时候เมื่อไหร่做什么做什么ทำอะไร做什么ทำอะไร什么事什么事มีอะไรหรือเปล่า对不起ขอโทษนะ对不起改天吧คือไก่แมวไก่เทียนป่าเอาไว้วันหลังนะ不用ไม่เป็นไรจ้ะไม่ต้อง不用不要บ่ต้องเอามากันยังว่าบ่เอาก็ยังบ่กินบักม่วง不要不要撒谎ตอแหลบ่กินจะได้มักบักม่วงบ่แม่นติ别插嘴อย่าเผือก别แปลว่าอย่าชา别插嘴อย่าเผือก垃圾ขยะ เอาเป็นคำด่าก็ได้废话เพ้อเจ้อว่ะอะไรก็ไม่รู้ และใครคิดว่าคลิปนี้สนุกอย่าลืมกดหัวใจให้กันเด้อผู้ใดมากินบักม่วงเด้อแล้ววัน